สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ronron Inter อีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราไปไหว้พระที่วัดครหบดีนะครับ จากนั้นเราจะเดินตามซอกซอยจากวัดคฤหบดีไปที่วัดบวรมงคลหรือวัดลิงขบนะครับ วัดลิงขบก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2300 ที่ชื่อว่าลิงขบ เนื่องจากในอดีตบริเวณรอบๆวัดเป็นป่าและมีฝูงลิงอยู่เป็นจำนวนมาก วัดแห่งนี้สร้างโดยชาวรามัญที่อพยพมาจากเมืองหงสาวดี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชทานนามใหม่ว่าวัดบวรมงคล และได้สถาปนาเป็นพระอารามหลวง เมื่อปีพุทธศักราช 2352 ในปีพุทธศักราช 2410 ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ และได้สร้างพระเจดีย์หงสาขึ้น พระเจดีย์แบบนี้มีอยู่ด้วยกัน4มุมนะครับ รอบพระอุโบสถ รอบๆพระอุโบสถจะมีศาลาลายรอบพระอุโบสถมีพระพุทธรูป เรียงรายสวยงามนะครับ ในปัจจุบัน บริเวณพระอุโบสถรอบๆพระอุโบสถศาลาราย ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ ทำให้มีความงดงามมากเลยนะครับในปัจจุบัน ครับตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไป บนพระอุโบสถเพื่อกราบพระขอพรนะครับ บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าพระอุโบสถมีลวดลาย จิตรกรรมสวยงามมากนะครับ ครับภายในพระอุโบสถ มีประตูเปิดไว้1บานนะครับเราเข้าไปแล้วก็เห็น มืดๆนะครับก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะครับ ก็เราดูอยู่ไกลๆแล้วก็กราบขอพรอยู่ไกลๆจากนั้นเราก็ ออกมา ด้านนอกนะครับชมความงามบริเวณรอบ พระอุโบสถ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณกุฏิพระสงฆ์นะครับ ใกล้ๆกันก็จะมีหอระฆังนะครับซึ่ง ระฆังนั้นใช้หัวระเบิดนะครับมาตัดออกแล้วก็ทำเป็นระฆังครับ ตรงนี้เป็นพระเจดีย์หงสานะครับ ครับจากนั้นเราก็ นั่งเรือจาก ท่าเรือวัดลิงขบหรือว่าวัดบวรมงคลนะครับไปที่ท่าเรือเทเวศ เพื่อที่จะไปกราบพระขอพร ที่วัดเทวราชกุญชรต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ